อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สื่อผู้ดีเผยเป้าหมายที่แท้จริงของกรีนวูดหลังตกเป็นข่าวบอกลาแมนยูซบกับทีมอัลเบเนีย เมสันกรีนวูดเพิ่งแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ก่อน ในขณะที่เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปรวมทั้งจากลีกในอัลเบเนียด้วย สื่อดังอังกฤษเปิดเผยถึงความตั้งใจของเมสันกรีนวูดหลังเจ้าตัวถูกแมนยูทีมดังในพรีเมียร์ลีกยกเลิกสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ปีศาจแดงประกาศแยกทางกับกองหน้าวัย 21 หลังพวกเขาได้ทำการสอบสวนเป็นการภายในเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวที่อัยการสั่งไม่ฟ้องไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ข่าวจากวงในระบุว่าในตอนแรกแมนยูเตรียมให้กรีนวูดกลับสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงซัมเมอร์แต่ด้วยกระแสต่อต้านจากแฟนบอลและคนในสังคมทำให้พวกเขาตัดสินใจทำการยกเลิกสัญญากับนักเตะซึ่งมีผลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีข่าวตามมาว่าหลายสโมสรให้ความสนใจพร้อมดึงดาวเตะทีมชาติอังกฤษไปร่วมทีม โดยมีโรม่าของมูรินโญ่อดีตนายเก่าจับตามองอย่างใกล้ชิดรวมถึงสโมสรจากอาร์เมเนียที่มีข่าวเข้ามาอย่างสุดเซอร์ไพรส์ อย่างไรก็ตามสื่อใหญ่เจ้าหนึ่งในอังกฤษได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยพวกเขาอ้างข่าวจากวงในที่ระบุว่ากรีนวูดยังคงมีเป้าหมายที่จะกลับมาค้าแข้งอีกครั้งและยังต้องการเล่นฟุตบอลในระดับสูงต่อไปดังนั้นการย้ายไปอาร์เมเนียจึงไม่ใช่ทางเลือกตั้งแต่แรก แข้งวัย 21 เคยร่วมงานกับมูรินโญ่ในช่วงสั้นๆก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นโอเลกุน่าโซชาซึ่งทำให้เขากลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง โดยยิงประตูให้แมนยูไปทั้งหมด 35 ลูกก่อนจะมีคดีความเมื่อต้นปี 2022 แมนยูเข้าใกล้ประตูเติร์กตัวแทนเฮเดสัน ฟาบิโซโรมาโน่ผู้สื่อข่าวแถวหน้าการันตีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวอัลตายบายินดี้ผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีจากเฟเนบาเช่มาเป็นมือสองประจำทีมทดแทนการย้ายออกของดีนเฮเดสัน แมนยูกำลังจะปล่อยดีนเฮเดสันให้กับพาเลซหลังไฟเขียวรับข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์จากทีมในกรุงลอนดอนเรียบร้อยส่วนรายของบายินดี้เข้าตรวจร่างกายกับแมนยูไปแล้วเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและตอนนี้ก็อยู่ที่อังกฤษและเตรียมทำสัญญาอย่างเป็นทางการกับปีศาจแดง แมนยูตกลงค่าตัวกับเฟเนบาเช่ได้ที่ 7 ล้านยูโรและการย้ายทีมอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือเป็นลำดับถัดไปจากดีลของดีนเฮเดสันที่ย้ายไปคริสตัลพาเลซ แมนยูเอาจริงทาบแบ็กเชลซีช่วยเกมรับก่อนปิดตลาด ฟาบิโซ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งเปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยล่าสุดยืนยันว่าได้มีการทาบทามมาร์ค คูคูเรยาแบ็กซ้ายของเชลซีมาร่วมทีมแล้ว เอริก เทนฮากต้องเจอปัญหาปวดหัวเมื่อแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างลุค ชอว์ได้รับบาดเจ็บและคาดว่าจะต้องพักยาวจนถึงเดือนพฤศจิกายนทำให้เกมล่าสุดที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-2 ต้องใช้งานเดียโก้ ดาโลซึ่งปกติลงเล่นแบ็กขวาลงสนามแทน อย่างไรก็ตามหลังจบเกมโรมาโน่ได้มีการงานออกมาว่าแมนยูได้ทำการติดต่อไปยังเชลซีเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการขอยืมมาร์ค คูคูเรยาแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมจนถึงเวลานี้ ยูไนเต็ดกำลังมองหาแบ็กซ้ายที่ราคาไม่แพงมากตอนนี้มีแคนดิเดตอยู่3คนแต่ยังไม่มีการตัดสินใจแต่อย่างใด โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปีศาจแดงให้ความสนใจไรอันเบอร์ทรานซึ่งตอนนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับเลสเตอร์เมื่อซีซั่นก่อนด้วย บอสแมนยูยกย่องบรูโน่หัวใจสำคัญพาแมนยูคัมแบ็กหรู บรูโน่ แฟร์นันด์ถือเป็นนักเตะคนสำคัญที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกสถานการณ์กลับมาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สำเร็จในศึกพรีเมียร์ลีกหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักเมื่อเกมที่แล้ว เทนฮากออกมากล่าวยกย่องบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีส่วนร่วมในการพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 3-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา แข้งโปรตุเกสถือว่ามีความสำคัญกับ 3 ประตูที่เกิดขึ้นของปีศาจแดง หลังโดนวิจารณ์อย่างหนักในนัดที่พ่ายต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ โดยประตูแรกเริ่มจากการยิงไกลของเขาที่ทำให้นายด่านทีมเยือนต้องปัดออกมาก่อนบอลไปเข้าทางแรดฟอร์ดผ่านเข้ากลางให้กับเอริกเซนตีไข่แตกได้สำเร็จ ส่วนประตูที่ 2 บรูโน่เป็นคนแอสซิสต์ให้กับคาซิเมโร่ตีเสมอนาทีที่ 12 ก่อนเป็นคนยิงจุดโทษพาทีมเก็บเอาชนะ 3 แต้มไปได้อย่างสุดมัน โดยหลังจบเกมเทนฮากได้กล่าวถึงกัปตันทีมของเขาว่า ผมคิดว่าแทบทุกแง่มุมทุกช่วงเวลาของเกมฟุตบอลเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมระดับสูง มีความสงบนิ่ง รวมทั้งการควบคุมอารมณ์แต่เขาใช้มันอย่างถูกที่ถูกทางในบางจังหวะด้วยเขาเล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมสร้างความแตกต่างได้มากมายซึ่งผมก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของเขามากๆเทนฮากกล่าว เทนฮากปลื้มแข้งแมนยูพลิกนรกเชือดฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 จากการโดนนำไปก่อน 2-0 ในช่วง 5 นาทีแรกซึ่งทำให้เทนฮากแสดงความพอใจอย่างมากกับการคัมแบ็กครั้งนี้ เทนฮากเปิดเผยว่าเขารู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นแมนยูพลิกสถานการณ์กลับมาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 3-2 ทั้งที่ถูกนำไปก่อน 2-0 ในช่วงต้นครึ่งแรกในศึกพรีเมียร์ลีก แมนยูตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากช่วง 5 นาทีแรก จากการโดนไตโว อโวยินี่และวิลลี่โบลี่ยิงให้ทีมขึ้นนำ 2-0 แต่จากนั้นพวกเขาค่อยๆกลับสู่เกม และยิงแซงรวดเดียว 3 เม็ดจากเอริกเซน คาเซเมโรและบรูโน่ เฟร์นันด์พาทีมเก็บ 3 คะแนนได้แบบหืดจับ หลังจบเกมเทนฮากได้กล่าวชื่นชมหัวจิตหัวใจลูกทีมว่า เราต้องการให้บางอย่างกับแฟนบอลไม่ใช่เหรอ แน่นอนเป็นการออกสตาร์ทที่น่าสยดสยอง เราทำให้พวกเขายิงได้ 2 ประตูและก่อความผิดพลาดขึ้นมา แต่ผมก็ปลาบปลื้มมากๆกับการคัมแบ็กนี้ ด้วยความเป็นผู้นำและการแสดงถึงความนิ่ง ความสงบ เราเล่นตามแผนที่วางเอาไว้ มีความเชื่อและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ผมคิดว่าในขณะเดียวกันพวกเราก็เล่นฟุตบอลที่ไม่ได้เป็นไปตามแผน หลักการของเราทำได้อย่างยอดเยี่ยม เรายิงประตูได้ดีมากๆ คอร์สลองคุยอีกรอบ หาทางออกผีและแม็กควาย เวสต์แฮมยูไนเต็ดกลับมาเจรจากับแมนยูไนเต็ดเรื่องคว้าตัวแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ เดอะซันสื่อดังอังกฤษรายงานว่าเวสต์แฮมจะพยายามหาทางออกในการคว้าแฮร์รี่แม็กควายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปิดทำการ หลังก่อนหน้านี้ใกล้เคียงมากๆแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกดีลไป ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมจะตกลงค่าตัว 30 ล้านปอนด์กับแมนยูได้แล้วเช่นเดียวกับสัญญาระยะเวลา 4 ปี กับแม็กควายจะรับค่าจ้าง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่ลดลงจากสัญญาปัจจุบันกับเรดเดวิล 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม็กควายจึงเรียกร้องเงินก้อนจากแมนยูซึ่งผีแดงเสนอให้ 6 ล้านปอนด์ แต่ก็ยังน้อยกว่าส่วนต่างที่จะได้รับในสัญญาที่เหลืออายุอีก 2 ปี ดังนั้นเวสต์แฮมจึงหาทางออกในข้อตกลงครั้งนี้ด้วยการเสนอเงินเพิ่มให้กับแม็กควายอีกเล็กน้อยเพื่อช่วยให้แมนยูได้ปล่อยนักเตะและเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้ง3ฝ่ายก่อนตลาดซื้อขายปิดทำการในวันที่ 1 กันยายนนี้ แมนยูรับค่าตัวแฮร์ริสันจบที่ 20 ล้านปอนด์ ดีน เฮนเดอร์สันได้รับการเปิดเผยค่าตัวในการย้ายออกจากแมนยูไปคริสตัลพาเลซอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวอิตาเลียนกูรูตลาดซื้อขายนักฟุตบอลรายงานว่าคริสตัลพาเลซบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องค่าตัวของแฮร์ริสันจบที่ 20 ล้านปอนด์รวมส่วนเสริมอยู่ในก้อนนี้แล้วและยังมีเงื่อนไขส่วนแบ่งในการย้ายทีมครั้งต่อไปด้วย นั่นจะเป็นที่มาของการที่แมนยูอนุญาตให้แฮร์ริสันเดินทางไปกรุงลอนดอนเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้เลยหลังมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนยูเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทันทีที่การย้ายทีมของแฮร์ริสันไปคริสตัลพาเลซเสร็จสิ้นเรียบร้อยแมนยูก็เดินหน้าจัดการเซ็นสัญญากับอัฟตายบายินดีผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีของเฟเนบาเช่ที่มีค่าตัว 5 ล้านยูโรให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน สลับพาเลซกำลังจะปล่อยบิเซนเต้ กวยต้าผู้รักษาประตูมือเก๋าสเปนก่อนตลาดปิด หลังจากวิจารณ์สโมสรจากการเสียมือหนึ่งให้กับแซมจอห์นสตันในฤดูกาลใหม่และปฏิเสธที่จะลงเล่นให้ทีมของรอยฮาสันอีกต่อไปจึงเป็นที่มาของการคว้าตัวแฮเดอร์สัน การเจรจาระหว่างโรม่ากับเชลซีเรื่องการยืมลูกากูยังมีข้อแตกต่างอยู่มากโดยเฉพาะตัวเลขค่าเหนื่อย รายงานข่าวระบุว่าตัวแทนของโรม่าและเชลซีใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมงในการประชุมกันแบบตัวต่อตัวแต่บทสรุปที่ออกมายังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆทั้งนั้นเพราะยังมีช่องว่างเกิดขึ้นระหว่าง2สโมสรที่สำคัญกว่าเรื่องค่าธรรมเนียมยืมตัวก็คือค่าเหนื่อยของลูกากูว่าใครจะจ่ายมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามโรม่าถือว่ามีโอกาสดีกว่าทั้งอินเตอร์และยูเวนตุสเหตุเพราะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง2เจ้าของสโมสรแดนฟริดกินกับทอดโบลี่ที่ทำให้จโรลอสซี่กลายเป็นสโมสรเดียวที่สามารถเจรจาข้อเสนอยืมตัวศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมได้